นี่คือแผ่นดินที่แม่น้ำไนล์หล่อเลี้ยง แดนแห่งพีระมิดและมัมมี่ที่เต็มไปด้วยปริศนาเก่าแก่กว่าพันปี อารยธรรมอียิปต์โบราณอาจเจริญรุ่งเรืองก่อนเราจะมีปฏิทินเสียอีก แต่ทว่าตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา มนุษย์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นไปได้อย่างไร
วันนี้ W Story จะพาคุณไปชม 10 เรื่องลึกลับจากอียิปต์โบราณ ที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ อันดับ 10 เสียงลึกลับจากสุสานใต้ดิน หลายคนไม่รู้ว่าในสุสานของวิหารเซราพิสที่เมืองซักคารา มีโลงศพหินแกรนิตขนาดใหญ่หนักหลายสิบตัน ถูกวางเรียงรายในอุโมงค์ใต้ดินแคบๆ แต่ที่ลึกลับไม่ใช่ขนาดของมัน คือเวลาเดินเข้าไปในนั้น เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์ธรรมดาเลย นักโบราณคดีบันทึกเสียงหึ่งลึก เหมือนคลื่นเสียงต่ำ ซึ่งยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไร บางคนเชื่อว่าที่นั่นอาจถูกสร้างขึ้นด้วยจุดประสงค์ในการส่งคลื่นพลังงานบางอย่าง แต่ยังไม่มีใครกล้ายืนยัน อันดับ 9 เทคโนโลยีโบราณที่ล้ำยุคเกินไป ไม่มีใครเข้าใจว่าชาวอียิปต์โบราณสร้างพีระมิดที่มีหินหนักหลายตัน ด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตรได้อย่างไร ในยุคที่ยังไม่มีเครน ไม่มีเหล็กกล้า ไม่มีระบบล้อที่สมบูรณ์ หินหลายก้อนถูกตัดมาอย่างเนียบ จนบางก้อนเหมือนใช้เลเซอร์ตัด มีบางแทงทฤษฎีแปลกๆ ถึงขั้นบอกว่า พวกเขาอาจมีเครื่องมือโบราณที่ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ อันดับ 8 การสร้างมหาสฟิงซ์ สฟิงซ์แห่งกีซ่า หน้าคน ตัวสิงโต ตั้งอยู่ขั้นหน้าพีระมิดใหญ่มานานกว่าหลายพันปี แต่ปัญหาคือมันแก่เกินไป นักธรณีวิทยาบางคนชี้ว่า รอยกร่อนบนตัวสฟิงซ์ดูเหมือนเกิดจากฝนตกหนัก ซึ่งอียิปต์ไม่เคยมีฝนในปริมาณนั้นมาหลายพันปี นั่นหมายความว่าสฟิงซ์อาจมีอายุมากกว่าเราคิดถึง 5,000 ปี และนั่นหมายความว่ามีอารยธรรมลึกลับที่สร้างมันไว้ก่อนอียิปต์โบราณอีก อันดับ 7 ปริศนาดิสของซักคารา ในปี 1936 มีการค้นพบจานประหลาดทำจากหินชนิดหนึ่ง มันมีรูปทรงคล้ายใบพัดแบบสมมาตร มีรูตรงกลาง และไม่มีใครเข้าใจว่ามันมีไว้ทำอะไร รูปทรงมันเหมือนจานบินหรือเครื่องกลบางอย่าง แต่ที่ล้ำไปกว่านั้นคือ วิธีแกะสลัก ไม่มีเครื่องมือยุคในนั้นที่สามารถทำได้เรียบขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์บางคนตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีจากอารยธรรมที่สูญหายไป อันดับ 6 อักษรฮีโรกลิฟิกที่แปลไม่ได้ ถึงแม้อักษรอียิปต์โบราณหลายพันบท จะถูกแปลได้จากศิลาโรเซตตา แต่บางสัญลักษณ์ก็ยังไม่สามารถถอดรหัสได้ถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งปรากฏอยู่บนเพดานวิหารอาบิโดส นักอียิปต์วิทยาบางคนบอกว่า นั่นอาจเป็นเพียงร่องรอยซ้อนของอักษร แต่หลายคนยังเชื่อว่า นั่นคือบันทึกจากอนาคต อันดับ 5 เครื่องบินจำลองโบราณ ในปี 1898 มีการค้นพบวัตถุขนาดเล็กทำจากไม้ รูปทรงเหมือนเครื่องบินพลังใบพัด มีปีก มีหาง มีฟิน มันถูกตั้งชื่อว่า The Saqqara Bird ในตอนแรก ทุกคนคิดว่าคือรูปนก แต่พอนำไปจำลองด้วยโมเดลทางวิศวกรรม พบว่ามันสามารถร่อนในอากาศได้จริง และมีหลักอากาศพลศาสตร์สมบูรณ์แบบ คำถามคือ พวกเขารู้กฎการบินแบบนี้ได้ยังไงเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน อันดับ 4 ศพมัมมี่ที่ไม่เน่าเลย แม้ศพมัมมี่จำนวนมากจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แต่บางศพโดยเฉพาะมัมมี่แห่งอันโนนวูแลนเอ ถูกพบว่าร่างกายยังคงสมบูรณ์ผิดปกติ แม้แต่เนื้อเยื่อบางส่วนยังยืดหยุ่นเหมือนเพิ่งเสียชีวิตไม่เกิน 100 ปี ทั้งที่อายุศพน่าจะมากกว่า 2,500 ปี เทคนิคการทำมัมมี่แบบนี้ยังไม่สามารถเลียนแบบได้ในยุคปัจจุบัน อันดับ 3 คำสาปฟาโรห์ ผู้ใดบังอาจรบกวนหลุมศพของกษัตริย์ จะต้องพบกับความตายอันน่าสะพรึง คำเตือนนี้ถูกจารึกไว้ในหลายสุสานโบราณ และมันดูเหมือนจะเกิดขึ้นจริง หลังเปิดสุสานตูตันคาเมนในปี 1922 นักสำรวจหลายคนในทีมเสียชีวิตด้วยอาการลึกลับ ภายในเวลาไม่กี่ปี เช่น ปอดติดเชื้อเฉียบพลัน เสียเลือดโดยไม่ทราบสาเหตุ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนอ้างว่าอาจเกิดจากเชื้อรา แต่ผู้คนมากมายยังเชื่อว่าคำสาปนั้นมีอยู่จริง อันดับ 2 พลังพีระมิด พีระมิดที่กีซ่าไม่ได้มีแต่ความสวยงามหรือเป็นสุสาน แต่มันยังมีคุณสมบัติพลังงานบางอย่างที่ยังไม่มีคำตอบ หลายการทดลองพบว่า เมื่อวางน้ำ อาหารหรือวัตถุมีชีวิตไว้ในพีระมิดจำลอง บางสิ่งดูเหมือนจะอยู่ได้นานกว่าปกติ แมวไม่เน่า อาหารไม่เสียง่าย น้ำไม่มีกลิ่น แม้แต่มีการทดลองว่า ใบมีดโกนทือยังคมขึ้นหลังวางไว้ในพีระมิดจำลอง อันดับหนึ่งการสร้างพีระมิด สุดยอดปริศนาที่ทุกคนรู้จักแต่ไม่มีใครตอบได้ พวกเขาสร้างพีระมิดได้ยังไง หินแต่ละก้อนหนักหลายตัน ถูกยกขึ้นไปวางซ้อนอย่างแม่นยำโดยไม่มีปูน และเรียงกันแนบสนิทจนกระดาษยังสอดไม่เข้า บางทฤษฎีบอกว่าใช้ทางลาดยาว บางคนบอกว่าอาจใช้ระบบคาน แต่ไม่เคยมีการจำลองสำเร็จแบบ 100%และบางคนถึงขั้นเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอาจมีส่วนช่วย เรื่องลึกลับของอียิปต์โบราณ คือบทเรียนจากอดีตที่ยังรอคำตอบจากอนาคต แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องไหนมีคำอธิบาย และเรื่องไหนเกินกว่าจะเป็นเพียงแค่นิทาน